ครับการปลูกพริกในตะกร้าครับ เป็นการ ทดลองปลูกในตะกร้าผลไม้ครับ เจริญงอกงามได้ดีครับ ครับ เมล็ด ติดเยอะมากเลยครับ กินไม่ทันเลยช่วงนี้ครับ ดกมาก ครับเพิ่งปลูกได้หกเดือนครับ ต้นสูงมากครับ ครับ ทดลองปลูกกันดูนะครับ ตะกร้าผลไม้ที่ไม่ได้ใช้ ที่วางอยู่เหลือๆทิ้งนะครับ เอามาทดลองปลูกกันดูนะครับ โดยใช้พลาสติก รองด้านข้างนะครับ แล้วปล่อยตูดโล่งไว้แล้วก็ใช้ พวกหญ้าหรือ กากมะพร้าวนะครับรอง รองก้นตะกร้านะครับแล้วก็ใส่ดินไป หนึ่งส่วนนะฮะวัสดุรองรองก้นตะกร้าสามส่วนนะครับ ทำให้ รากมีอากาศหายใจครับ รากปลอดโปร่งครับ ทำให้เจริญเติบโตดี เมล็ดดกครับ ตอนนี้ออกลูกดกมากเลยครับ